ต่อมาครับมาต่อที่ Runecraft นะครับใบแรกนะฮะ โทกะฮิมิโกะนะครับใน My Hero Academy ก็ไม่ใช่นะครับผมชื่อเซลฟี่นะครับผมเซลฟี่Depraved Convict นะฮะเป็น Condemn เหมือนกันนะครับผม เทคมันนะครับใบเทคแรกครับ Fusion Follower นะครับ แล้วก็มีเทคว่าเมื่อไรก็ตามที่ฟิวชั่นการ์ด2ใบขึ้นไปนะครับผมใน1ครั้งนะในครั้งเดียวเนี่ยฟิวชั่น2ใบขึ้นไป จ่าย2 Play Point นะครับ ถ้ามีเหลืออย่างน้อย2 Play Point จะจ่าย2 Play Point เพื่อลงหนูทดลองมา1ตัวนะครับถ้าเรา fusion Condemn Follower เข้าไปนะครับผมจะจ่ายแค่1 Play Point แทน เทคนี้ผมว่าโอเคนะคือสำหรับ turn สำหรับต้นเกมถือว่าดีสำหรับ late game ถือว่าไม่ค่อยดีเพราะว่ามือมันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับผม อ่ะอีกเทคนึงนะครับบอกว่าเมื่อลงมานะครับลงหนูทดลอง1ตัวนะครับถ้า x เท่ากับ5หนูทดลองทุกตัวนะครับได้ Storm x เท่ากับจำนวนหนูทดลองที่เข้ามาในสนามในเกมนี้นะครับผมแล้วก็โทษทีของฝั่งเราอย่างเดียวนะอะไรอย่างเดียวนะครับผมฝั่งตรงข้ามไม่นับเนาะ อีกเทคนึงครับเมื่อโวเปลี่ยนฝั่งตรงข้าม1ตัวนะครับ transform 1ตัวให้เป็น volunteer ให้เป็นไอหนูทดลองนะครับหนูทดลองคืออะไรหนูทดลองคือ cost 2 stack 2 2หนูทดลองมีเทคว่าเข้ามาในสนามปุ๊บนะครับถ้า x เท่ากับ3จะได้ rush ถ้า x เท่ากับ5จะบวก3 3แล้วได้แค่บวก3 3ด้วยทีได้บวก3 3ด้วยแล้วก็เมื่อตายจวน1นะครับผมอันนี้ก็อาจจะมาเติมมือได้ นะครับ แต่ว่า deck มันนะครับเท่าที่ดูจะเป็นเล่นหนูทดลองแล้วก็ ตอนจบก็อาจจะเอาตัวมันฟิวชั่น2ใบนะครับได้หนูทดลองตัวหนึ่งถ้าหนูทดลองออกมาเกิน5ใบนะ ก็จะได้หนูทดลอง stack 5 5 1ตัวนะครับแล้วก็ลงคนนี้เป็น cost 5ได้อีก1ตัวเป็น10 10เป็น5 5 2ตัวเป็น10และ10 damage สำหรับ6 cost 10 damage ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ Evo Transform อ่ะค่อนข้างดีแก้ได้หลาย deck นะครับไอ้พวกที่แบบ ไม่รับเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นไม่ตายตายแล้วกลับมาใหม่ออกจาก field กลับมาใหม่เนี่ย Volunteer อันนี้คือเปลี่ยนแม่งเลยเปลี่ยนเป็นหนูทดลองไปเลยนะครับจับแม่งมาทดลองเลย ถ้าถามผมผมว่าโอเคสำหรับต้นเกมแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่อง hand control เพราะว่าเราจะเสียการ์ดในมือ2ใบแลกกับหนูทดลองใบหนึ่งถึงแม้ว่าหนูทดลองจะมีตายจั่วก็เท่ากับ2แลก1อยู่ดีเท่ากับมือเราจะไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยมีมือแบบอูฟูเท่าไหร่ อ่ะใบต่อมาครับ ซีมาเอล Cleansing Enforcer นะครับ cost 12นะครับ Spell Boost ลด1 cost นะครับผมก็ทุกครั้งที่เห็นเล่นเวทนะ Spell Boost ก็ติดถูกไหมพอ Spell Boost ติดก็ลด1 cost Spell Boost ครบ12ก็จะเหลือ cost 0นะครับมี Storm Mainboard เทคง่ายๆนะเทคง่ายๆถามว่าเก่งไหมเหรอ ไม่รู้ผมว่าตอบยาก ขึ้นอยู่กับว่าสายมันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เล่นกับ Condemn เท่าไหร่นะเหมือนเอามาเล่นกับ Spell Boost ซะมากกว่าแต่ว่า Spell Boost เอามาเล่นกับ Spell Boost เนี่ยคำถามคือ4 damage มันสามารถจบเกมได้ใน turn ไหนแล้วมันเพียงพอไหมมากกว่าเพราะ Spell Boost อะหลังๆรู้สึกว่าเราจะเล่นกันเป็น OTK ซะส่วนใหญ่แบบ deal damage แรงๆอะไรเงี้ย เล่นคู่องกระโดดมาดิวกระโดดมาเป็น Noble stack 10 10อย่างเงี้ย แล้วก็การลงคนนี้เพิ่มมาเป็นวอร์ดอีกใบอาจจะไม่เร็ว แต่ใส่เต็มไหมไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับ Obsessive Scholar นะครับ เป็น Go cost 3นะครับฟิวชั่นอีกแล้วนะครับ Fusion Follower มันบอกว่าเมื่อลงมานะครับ ลงหนูทดลองหนึ่งตัว ถ้าการนี้ฟิวชั่นนะครับ อย่างน้อยหนึ่งใบ เอา Condemn Follower ขึ้นมือนะครับหนึ่งใบ โอเคนะ ถือว่าเป็นใบจั่ว แต่ว่าประเด็นเดิมก็คือฟิวชั่นหนึ่งลงมาหยิบหนึ่งก็ได้เท่าเดิมนะครับ มือเท่าเดิมมือมันไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็เมื่อโวนะครับ ให้ volunteer เราให้ไอหนูทดลองเรามี drain ด้วยนะครับผม อ่ะไปต่อมา Warden of Arcane นะครับผม มีวอร์ดนะครับ แล้วก็ <laughs> cost 7เมื่อลงมา deal 5 damage ใส่ enemy follower ทั้งหมด บวก5 stack นะครับผม และ spell boost การ์ดในมือ 5 ครั้ง ถ้าถามผมนะ เทคมันค่อนข้างหยาบ มันหยาบเกินไปอ่ะ แบบว่ามันลงมาดิว5อ ลงมา spell boost 5ลงมา stack 5คำถามเลย spell boost มันไม่ใช้ stack อ่ะ เออ แล้วมันจะบวก stack ทำไม งงไหม อันเนี้ยที่ผมงง ผมว่างง คนอื่นงงไหมไม่รู้ผมงง ส่วน cost 7 stack 5 7ผมว่ามันไม่ได้เยอะมาก คือถ้าใส่มาใน deck อ่ะ ก็ใส่มา fill อ่ะ ใส่มา fill Condemn เฉยๆถ้าถามผมนะ อ่ะ ต่อมาครับ Devout Researcher นะครับผม นี่นักวิจัยนะครับ คอร์ส2บอกว่าเมื่อลงมาลงหนูทดลอง ครับ แล้วก็ Enchant 4ลงไปคอร์ส4ลงหนูทดลอง2ตัว ครับ <laughs> เมื่อโวให้ bane กับหนูทดลอง ครับเหรอวะ มันจะกลายเป็น deck หนูทดลองถูกไหมคือจะให้เล่นให้ได้ถูกไหมมันก็โอเคนะเทคอะผมว่าใบแบบนี้ทำให้ deck มันติดหนูทดลองเร็วนะไอ้หนูทดลอง5เนี่ย คือผมรู้สึกว่าเขาต้องการปรับเปลี่ยน rune ให้มา aggro มากขึ้นให้มันมา aggressive มากขึ้นแบบเร็วขึ้นนะครับ ผมว่ามันผมคาใจตรง 0-1อะทำไมต้อง 0-1วะให้ผมสัก 1-1ผมยังไม่โกรธเลย cost 2ด้วยนะไม่ใช่ cost 1 stack ผมว่าน้อยไปหน่อย แต่ว่า stack น้อยแลกกับหนูทดลอง2ตัวอาจจะดีนะครับผมแล้วหนูทดลองได้ bane ด้วยนะฮะอ่ะต่อมาดีกว่า Crystal Siler นะครับ บอกว่าเมื่อลงมา deal 4 damage ใส่ Enemy Follower ทั้งหมดนะครับ2 Earth Light จั่ว2ลด4 cost ให้กับ Follower ที่มี Earth Light ในมือ อันอย่างเงี้ย Earth Light เก่ง ถ้า Earth Light มีตัวเก่งๆแบบ ใบนี้คือใบ sup ให้ Earth Light เล่นง่ายนะครับ ง่ายแบบง่ายสุดๆ แต่ว่า Earth Light มันเพิ่งเสียใบปิดอย่างคอร์ส1ไปไอตัวจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ที่มันมี storm อ่ะคือมันเสียใบนั้นไปค่อนข้างหนักสำหรับ Earth Light ต้องรอดูการ์ดทั้งหมดก่อนว่า Earth Light ยังไปต่อได้ไหมนะครับ ต่อมาครับเช็คนี่สายหมากรุกมาแล้วอ่ะใครที่อยากเล่นหมากรุกนะครับ ใบนี้นะครับ สุดยอดมากๆ cost 3นะครับ Summon Magical Pawn นะครับ ลง pawn 1ตัว เมื่อโทษที give หน้าหนึ่งให้กับ pawn ทุกตัว เป็นไง pawn บวกหน้าหนึ่งว่ะเป็นยังไงล่ะเพื่อนโอ้โหน่าสนใจใช่ไหม แล้วก็หยิบ pawn โทษทีหยิบ chess card 2ใบขึ้นมือไม่รับใบนี้นะครับผม ถ้าถามนะเป็นคอร์ส3ที่ดีสำหรับสายหมากรุกนะครับเพราะว่าเป็นใบปิดได้ด้วยคือในตอนช่วงท้ายอ่ะที่เราลงชื่ออะไรนะไอ้คิงอ่ะคิงมันได้ pawn 4ตัวใช่ไหมแล้ว pawn มันจะบวกหน้า2ว่า stack มันจะ3-2ผมจำไม่ผิดนะมันจะบวกหน้า1 ตุด1อ่ะแล้วก็ตัว pawn เองจะบวกหน้า1มันก็จะกลายเป็นหน้า3-2เล่นเวทคนเนี้ย pawn จะหน้า4-2ซึ่งเราจะมี4-2 4ตัวเท่ากับ16 damage evo ก็เป็น18 damage อาจจะเป็น damage ปิดได้นะครับสำหรับการเช็คนะ คือออกมาได้ตรงโจทย์ถ้าถามผมนะคือมันเป็น damage ที่เพียงพอ damage เพิ่มมาที่เพียงพอค่อนข้างพอเลยแหละ มันพอสำหรับการปิด damage นะครับผมเลยมองว่าเหมาะสมใบเนี้ยค่อนข้างดี อ่ะต่อมาครับ Volunteer นะครับไอ้หนูทดลองนั่นเองมีเป็นการ์ดด้วยเหรอเองอ่ะ ลงมาได้ไม่มีอะไรเมื่อเข้ามาในสนามนะครับถ้าตัวมันหายไปเกินลงมาเคยลงมาเกิน3ตัวนะครับจะได้ rush เกิน5ตัวได้บวก3-3ผมว่ามันเป็น deck ต้นเกมจริงๆแหละตายจั่วหนึ่งนะครับง่ายดีอ่ะต่อมาครับ Ultramarine Witch นะครับผม อันนี้ก็มา buff Earthlight นะครับเป็น Earth Sigil นะครับผมก็คือเล่นเป็นไอเล่น Crystallize นะครับเป็น amulet นี้เมื่อหายไปได้จั่วหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าตัวมันนะครับถ้าลงปกติแล้วใน deck มีการ์ด20ใบ จะ20ใบหรือต่ำกว่าจะ deal 3 damage ใส่ enemy follower ทั้งหมด โอเคนะเป็น storm ที่ดี แต่ stack น้อยไปหน่อยนะครับ3-3 storm ค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมแล้วก็ตัวมันไม่ได้ใช้ Earthlight เลยด้วยเท่ากับไอคอร์ส6เมื่อกี้ลดคอร์สให้มันไม่ได้นะครับเพราะตัวมันไม่มี Earthlight อ่ะต่อมาครับ Crushing Rain นะครับ Spell Boost นะครับลด1คอร์สของการใบนี้นะครับเล่นมันนะครับ deal 2 damage ใส่ Random Enemy Follower จากนั้น deal ใส่ Enemy Leader ถ้าถามนะมันคือใบปิด damage เฉยๆอะไว้ปิด damage สำหรับ Runecraft ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่า Runecraft Spell Boost ต้องใช้มันไหมนะแต่ก็ไม่เลวนะถือว่าเทคโอเคไม่แย่ไม่แย่2 damage จริงๆอาจจะน้อยไปหน่อยอ่ะต่อมาครับ Feline Magic นะครับบอกว่า banish card from your hand นะครับbanish การ์ดในมือนะครับเอาไอ Electro Kitty 2ใบขึ้นมือนะครับถ้าการ์ดใน deck เหลือ20ใบหรือน้อยกว่า จะเปลี่ยนเป็น cost 1นะครับไอแมวทำอะไรได้แมวนะครับบอกว่าเมื่อลงถ้าใน deck มี20ใบหรือน้อยกว่า deal 2 damage ใส่ enemy leader อ๋อโทษดีใส่2 damage ใส่ enemy ตัวไหนก็ได้เราเลือกได้นะครับ <sighs> ถ้าถามผมนะ Spell Boost อาจจะใช้มัน แต่ว่า banish การ์ดในมือเนี่ย มันเครื่องแมว2ตัวฮัลโหล ไม่รู้อาจจะได้ใช้แล้วกันอะ อาจจะได้ใช้อาจจะได้ใช้ จริงๆถือว่าก็โอเคนะ เปลี่ยนการ์ดในมือ1ใบเป็น2ใบ แล้วก็ฟิวชั่นทำให้เสียการ์ดในมือน้อยลงนะครับ เข้ากับว่าแทนที่เราจะเสีย จริงๆก็มันเสียไปมือเท่าเดิมนั่นแหละ แต่แค่การ์ดจำนวนการ์ดในมือมันน้อยมันเท่าเดิมอ่ะ แต่ว่าคุณภาพการ์ดก็น้อยลงจริงๆอ่ะ ผมว่าเฉยๆนะ แต่อาจจะได้ใช้อาจจะได้ใช้ โอเค